สวัสดีครับ พบกับผมฮู้ DIY นะฮะ มาเจอกับผมเนี่ยก็จะเจอไอเดียเก๋ๆในการนำของเหลือใช้นะฮะ รอบๆตัวเราเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นของใช้นะฮะ ให้เป็นของเก๋ๆแล้วก็เป็นงานศิลปะตกแต่งบ้านของคุณไปด้วยครับ วันนี้เราก็เลยมีไอเดียที่ว่าเรามาดูซิว่าเจ้าขวดน้ำพลาสติกแบบนี้นะฮะ เจ้าขวด หลายๆแบบนี้ว่าจะมีไอเดียในการแปลงให้ขวดน้ำพลาสติกเหล่านี้นะกลายเป็นของที่เก๋ๆแล้วก็มีประโยชน์รวมไปถึงกลายเป็นของที่ขายได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเรามีทั้งหมดสามไอเดียครับวันนี้ ครับสำหรับไอเดียแรกนะฮะเราก็ใช้ขวดน้ำพลาสติกตัวนี้นะครับในการทำให้กลายเป็นกระถางต้นไม้นะฮะเทคนิคในการทำเนี่ยเป็นยังไงอุบไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยละกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย วิธีการทำของเรานะฮะ เราก็จะต้องทำการ ตัดแล้วก็ เจาะ ขวดตัวนี้ให้กลายเป็นสองชิ้นด้วยกันนะครับ ให้ได้ขนาดกระถางที่จะใส่ ต้นไม้ของเรานะฮะ ลองวัดดูว่าดินต่างๆเข้าไปอยู่เทียบได้ได้ได้ไหมนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์ <coughs> เจาะเข้าไป ให้เป็นรูก่อน จากนั้นก็ใช้กรรไกรค่อยๆตัดนะครับ นี่ เราก็จะได้ชิ้นส่วนของตัว กระถาง ด้วยการตัด อ่าทีนี้เราก็ลองกลับมาดูที่ตรงนี้ ว่ามันใส่ลงไหมนะครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะตัดให้ตัวขวดเนี้ยมันสั้นลงนิดนึงเพื่อที่ตัวเนี้ยจะได้ลอยจากตัว ตัวชิ้นฐานล่างนิดนึงนะครับ ทีนี้ลองประกอบชิ้นส่วนสองชิ้นนี้ดูนะฮะ อ่าพอดีเลยใส่ได้พอดี ขั้นตอนต่อไปนะฮะเจ้านี่แหละฮะจะมีประโยชน์แล้วนะครับในการใช้อ่ะแต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปในชิ้นงานเนี่ยเราต้องเจาะรู ตัวฝาตัวนี้ก่อน ลืมบอกไปนะฮะขวดนี่ฝาต้องมีนะฮะถ้าไม่มีฝานี่ใช้ไม่ทำไม่ได้นะเพราะดินมันจะร่วงแล้วเราไม่มีที่เจาะตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเราต้องเจาะรูเล็กๆเอาไว้สำหรับที่จะ ร้อยตัวเชือกตัวนี้เข้าไปข้างในนะฮะ เจาะรูเนี่ยมันจะมีวิธีการเจาะ ง่ายๆ ของผมใช้คัตเตอร์ค่อยๆปลายแหลมนะฮะจิ้มเข้าไป ตรงนี้เล็กน้อยแล้วค่อยๆหมุนนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะการใช้คัตเตอร์ตรงนี้สำหรับเด็กๆนะครับหรือผู้ใหญ่เองก็ตามนะฮะเจาะรูเสร็จแล้วเราก็ใช้ ไหมพรมตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไป ทั้งเชือกทั้งไหมพรมนะฮะอะไรก็ได้แต่ขอให้มันเป็นวัสดุ ที่เป็น เส้นเชือกที่เป็นวัสดุธรรมชาตินะครับ สามารถดูดซับน้ำได้นะครับ นะเราใส่เข้าไปแล้วเราก็ มัดปมนะครับตรงนี้ นี่อย่างนี้ ไม่ให้มันหล่นลงมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ เอา ตัวนี้ สอดกลับเข้าไปในขวดของเรา ตัวนี้ สังเกตแบบนี้นะฮะจะคล้ายๆกับ ตะเกียงแอลกอฮอล์เนาะที่เขาใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ จุดเทียนได้นะครับ ขั้นตอน ในการทำกระถางก็เรียบร้อยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาใส่ต้นไม้ดูว่าต้องใส่อย่างไรนะครับ โอเคตัวนี้ดีกว่าเพราะต้นจะใหญ่หน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ ใส่ ดินเข้าไป จากนั้นเราก็ใส่เข้าไป สังเกตว่าเราจะเห็นว่าเชือกเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในดินนะฮะตัวนี้ ทำหน้าที่แทนรากของต้นไม้ในการดูดซับน้ำขึ้นมานั่นเอง โอเค เราก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย แค่นี้เองง่ายๆครับ แต่คุณสามารถที่จะเสริมไอเดียต่างๆเพิ่มเติมเข้าไปได้นะฮะให้มันดูเก๋ไก๋ขึ้นอันนี้แบบโป๊ะๆหน่อยจะเห็นน้ำชัดหน่อยแต่ถ้าคุณเอาเชือกไหมพรมต่างๆนะฮะแล้วก็พวก ของตกแต่งเป็นสติ๊กเกอร์ต่างๆเนี่ยติดตกแต่งเข้าไป มันก็จะได้เป็นกระถางรูปทรง ต่างๆถือว่ากิจกรรมตัวนี้เป็นการทำกิจกรรมที่ทำได้ทุกคนในบ้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กนะครับ จากขยะพลาสติกที่เป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านคุณได้ อ่าโอเค อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปทำชิ้นงานแล้วก็ตกแต่ง ห้องของเราดูนะฮะว่ามันจะสวยและเข้ากันยังไงได้บ้างนะเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ มาเจอไอเดียที่สองกันเลยนะฮะ เผลอแป๊บเดียวโต๊ะเรียบร้อยนะฮะ อุปกรณ์ครบเลยนะ โอเค ไอเดียที่สองของเรานะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของขวดพลาสติกเหมือนเดิมนี่แหละฮะ แต่เป็นขวดไซส์ที่เล็กลงนิดนึงนะฮะ เป็นขวดจิ๋วหน่อยนึง อันนี้เนี่ยเราจะเอามาทำเป็นที่แขวนของนะฮะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน อุปกรณ์ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ก็เริ่มต้นจากการตัดชิ้นขวดนะครับ ที่จะใช้เป็นที่แขวนของก่อนเนาะ ใช้คัตเตอร์นะครับ กรีดลงไป เจาะลงไปเป็นช่องเล็กๆก่อนนะครับ ง่ายๆ อันนี้คุณหนูๆนะครับ ระวังนิดนึงเรื่องของมีคมนะฮะ ให้ผู้ปกครองให้คุณพ่อช่วยดูแลนะครับ อ่า เดี๋ยวเราใช้กรรไกรค่อยๆตัด ตัดให้รอบเลยทีนี้ก็จะได้เป็นเหมือนกับถ้วยเล็กๆอันนึง เดี๋ยวเก็บความเรียบร้อยสักนิดนึง จากนั้นเนี่ย เห็นไหมว่าตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของตัวถ้วย เอาไว้ใส่ของได้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัวนี้นี่แหละ มายึดเข้าไปบนชิ้นงานบนเพจของเรา เป็นที่แขวนของกระจุกกระจิกนะฮะ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆด้วย เราใช้น็อตนะฮะเจาะเข้าไป จากนั้นเราก็ใช้ไขควง ไขเข้าไป ตอนนี้เราก็ได้พื้นที่การใช้งานประมาณนี้ ใช้ใส่อุปกรณ์ ใส่เครื่องมือต่างๆนะฮะ ลงไปได้เนาะ แล้วก็มีเพิ่มอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็คือกิ๊บไม้นี่เองนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเอามาติดเข้าไปเพื่อใช้ในการหนีบโน้ตต่างๆ ให้กับตัวชิ้นงานของเรานะฮะ เราก็ใช้ปืนกาวเนี่ยติดเข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็เอามาติดบนนี้ โอเคครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะใช้ตกแต่งนะฮะ ผมมีตัวชิ้นตัวอักษร DIY นะฮะ ที่เป็นไม้เนาะ เดี๋ยวเราติดตัวนี้เข้าไป จะได้รู้ว่ามุมนี้คือมุม DIY ของเรา โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ จะใช้ในการใส่อุปกรณ์ต่างๆลงไป โอเค ตรงนี้ก็ใส่พวกไขควงต่างๆได้ แล้วเราก็ เอาไปแขวนกับผนังของเรานะฮะ นี่ ฟึบ อ่า แล้วก็มีหนีบโน้ตนิดนึงด้วย จะเป็นโน้ตหรือเป็นภาพโปสการ์ดต่างๆ ก็เก๋ๆครับ อาจจะเป็นโน้ตว่าวันนี้เราทำต้องทำงานอะไร เป็นปฏิทินต่างๆ ตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปในนี้ ให้เป็นเชือกดึงได้ เรียบร้อยฮะ มุม DIY ของผมนะฮะ เก๋ๆครับ สำหรับใครที่มีไอเดีย อยากจะทำชิ้นให้มันใหญ่โตต่างๆ ก็แล้วแต่ตัวขวดแล้วก็ตัวเพจของคุณนะฮะ ว่าคุณจะเอาไปทำอะไรยังไงได้ ตามไอเดียของคุณเลยครับ ฮะ ตอนนี้โต๊ะของเราก็อุปกรณ์พร้อมแล้วนะฮะ เปลี่ยนไปอีกแล้วนะ มาดูไอเดียที่สามกันเลยนะครับ ในการเอาขวดพลาสติกขวดเล็กแบบนี้นะฮะ มาทำให้กลายเป็นกระปุกซิปใส่ของน่ารักแบบนี้นะฮะ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เลยฮะ อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เราเริ่มต้นจากการทำขวดนี้แล้วกันเนาะ เป็นขวดนี้นะครับ สังเกตว่า ตรงที่เราตัดเนี่ย ผมจะตัด ตัดที่ ตรงไหนก็ได้นะฮะ เราจะตัดตรงไหนก็ได้ เจาะให้มีรูเล็กๆขึ้นไปก่อน ให้พอที่กรรไกรจะตัดเข้าไปได้ เราก็ตัดเลย ตัดให้มัน เรียบเสมอกันนะฮะ ถ้าเกิดเราตัดแล้วมันเบี้ยวๆไม่เรียบเสมอกันเนี่ย เวลาเรา ติดชิ้นงานเนี่ยมันจะไม่เรียบร้อย เราก็ตัดตรงนี้เพิ่มด้วย อืม ครับ สองชิ้นด้วยกัน จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ซิปเนี่ยแหละครับ ติดเข้าไป ที่ตัวชิ้นงานเนาะ แต่วิธีติดเนี่ย มันจะมีเทคนิค เล็กน้อย ให้เรา รูดซิปออกก่อนนะครับแบบนี้ แล้วเราก็ใช้กาวติด ไปบน ตัวขวด ให้รอบ ทากาวให้รอบ กาวตัวนี้ต้องบีบไม่ให้หนาหรือว่าให้ ให้กว้างเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้ากาวมันไปเลอะตัวซิปที่เป็นพลาสติกตัวนี้มันจะทำให้ เวลาเรารูดเนี่ยมันจะไปติดแล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้เนาะครับ ตรงนี้ วนกลับมา ให้เจอกันตรงนี้ อันนี้คือ หนึ่งรอบ ส่วนที่เหลือด้านบนเนี่ยเราก็ติดเหมือนเดิมนะฮะเราก็ใช้ตัวนี้ เราก็ใช้ทากาวก่อน ทากาวให้รอบ หรือถ้าใครไม่ใช้กาวเนี่ย ก็สามารถใช้ เจาะรูที่พลาสติกนะฮะให้เป็นรูๆแล้วก็ใช้เข็ม เข็มกับด้ายเย็บก็ได้นะฮะก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าวิธีใช้กาวนี่ก็ค่อนข้างที่จะ ประหยัดเวลามากขึ้นเนาะ สะดวกขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนที่ ต้องการให้งานเสร็จเร็วนะครับอ่าโอเค มาถึงจุดนี้เราก็ เก็บชิ้นงานซ่อนเข้าไปในนี้ แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับก็ได้อาจจะพอ กาวเริ่มเซ็ตตัวแล้วโอเค นี่ฮะเราก็จะได้กระปุกซิปนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งไอเดียตัวนี้นะครับเราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าทำแค่ขวดที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าแค่ปากขวดกับก้นขวดมาชนกันเนาะเราสามารถเอาปากขวดนะครับสองอันมาชนกัน ให้กลายเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำให้ขวดมันสั้นลงนะฮะจากขวดที่เป็นขวด ขวดใหญ่เนี่ยเราตัดหัวกับก้นมาชนกันก็กลายเป็นที่ใส่ของแบบนี้ได้ หรือจะเป็นเอาก้นขวดเล็กๆสองขวดมาชนกัน นะฮะก็เป็นที่ใส่แบบนี้ได้ จะเป็นกระปุกสำหรับใส่ หูฟังนะฮะ ก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็รูดเก็บเข้าไป นี่ส่วนที่มันเกินออกมาล่ะเราก็สามารถที่จะทำเป็นที่ใส่หูฟังแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ ออกมาเป็นที่เสียบก็ได้นี่ เนี่ยเป็นตลับหูฟังนะดึงฟลืดออกมาได้ สำหรับวันนี้นะฮะไอเดียสามตัวนะฮะที่เราใช้ขวด เหลือใช้นะครับมาแปลงให้กลายเป็นของมีประโยชน์อีกครั้งเนี่ยหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะฮะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นำของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะมากลับมาใช้ใหม่นะครับเป็นการลดขยะให้กับโลกใบนี้ด้วยครับผม